สวัสดีค่ะ กินกับพลอยจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนทจะพามา ย่างเสือจ้ะเสือย่างเก้ลือเนาะคะพี่น้องค่ะโป
โอ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ตอนหมกไงนะคะ พี่น้องค่ะ
อันนี้น่าสิได้แล้วครับ
นี่โหเดี๋ยวหั่นไว้ทานเนาะค่ะ
อันเลยจ้า
โอ้ยมันนะคะพี่น้องค่ะ มันเยอะมากป๊าดเป็นตาแซ่บมากจ้ะอืม
กับบรรยากาศนี่นะครับพี่น้อง
บรรยากาศหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังบ้านตอนเย็นมาทำกับข้าวจ้ะอืมเป็นตาแซ่บขนาด
ขออนุญาตเข้าเฟรมก่อนตอนนี้นะสิมันไงนะครับเฝ้ามันอยู่นี่แหละ
อืม
โอ้มันจะแซ่บแท้
พี่น้องเห็นแมนเป็นตาแซ่บหลายจ้ะ
โอ้
ถูกต้องบ่เนี่ย
ถูกต้องครับ
อืมกินเลย คุณช่างมาทานข้าวค่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ
ครับ
เอายาเนี่ยไว้มันบ่แน่นกับสิมาล้านหมูกระทะ
เซ
หมูต้ม
โอ้ย
หาก็จะบ่ได้
จ้าอืมจึ๊บ
อืมใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับเราขอทานมันปะเนาะเราเก็บมา
อืมกินเลยเดี๋ยวขอหั่นให้
อืมเนี่ยก็ดีแล้วพี่น้องฮะ
อืม <laughs> ยองกินค่ะพี่น้องค่ะ
ดีครับดีเนี่ยฮะมันโชคดีแฮะ
เว้ยอืมอืมกรุบใหม่เด้อ
มันใหม่อ่ะ มาครับพี่น้องครับกินของกันครับผม
อืม
อืม เนี่ยเนี่ย พริกสกูว่ะ
<chuckles> พริกหวานจ้ะพี่น้องค่ะ
พริกหวานครับ
อืม
อร่อย
อืม
แท่งมือก็ได้
<chuckles>
ฮะ มันเป็นหนาหนาวก็เสียเพอร์เฟกต์นะครับ
เนาะ หน้าหนาวลมเย็นๆเนาะ
อืม อย่างเนื้อเนาะ
ย่างเนื้อจิ้มแจ่วปิกนิก
บะหมี่น่ะเนาะแนวเค็ม แนวตัดอย่างเกาะเคิน
แนวแก่ข้าวบ่
เออ
อืมกินเป็นด้วยเหรอ
บ่สามหาซื้อ
<chuckles> คือพอจะย่ายนวลนะแนวแก่ข้าว
อืมเนาะ
มาเล่นนำบัดใดก็
<laughs>
บ่ได้ให้จักเที่ย หลังบ้านบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องค่ะ กินเลย
อันนี้คือ ติ๊กตอง
อืมถูกต้องมันต้องแบบ
หั่น ตัดลายเนื้อนะครับ
อ๋อ ฉันนึกว่า มันต้องแดงๆจักหน่อยจ้ะพี่น้องคะ
ไม่เหนียวครับ เนื้อ
ไม่เหนียวไม่หยาบ งัวน้อยบ่
โอ้โห
อืม
สำหรับก้อนเหนียวกว่านี้หน่อย
อืม ลอง
เกี่ยว
ไม่ยัง
เอามาว่างเหนือ
เหลืองานมากเหมือนๆนะคะพี่น้องค่ะ ย่างเนื้อ พริกหวาน แซ่บเนาะ
หวานสมชื่อ
อืม
หวานพื้
จิ้มแจ่ว
อืม มีดหน่อยจ้ะ มันมันเนี่ยครับ
ปอกของอ่ะ
โอ้ย มันมันเลย
อืม
ฟินมาก
สวยมากเลย
อืมตอนนี้ฟิน
บีบมะนาวเหรอ
อืม
หืม
อืมเส้นนี้นิ่มมากเลยเส้นนี้
ฮะ
อืม
อืมอืมน้ำไอ้นี่ นุ่มนิ่ม
แล้วกันแต่ยังกินนะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับผม
ของแห้ง ของแห้งมา
คอมเมนต์มาบอกด้วยครับผม แต่ยังกินแรงเนาะ
หืม กินไปกินมาเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หืมนุ่มกินง่ายมาก
ใช่ไหม เหนียว
เข้มปะบ่เข้มนะพอดีปะ
ไม่เลย มักจะแซ่บพอดีเลยครับ
อืม มีเรื่องถามมาเป็นหนังหนังมันคืออะไร
อืม ตอนนี้เลย
อืมฉันใส่อันนั้น ฉันใส่อัน หนอนหอย
อ๋อ
หอยคุณช่างกลับบ้านด้วยนะ
อืม
อืม หลายจ้ะพี่น้องคะ สั่งมาเฮ็ดอัน อิหยังก่อ
เบื่อ
กระเบื้องให้จ้ะ
อืมมันมัน
หืม กรุบ
อิ่มไป
หืมอืม
อืม ต้องไปนิดหน่อย
นี่เด้ตอนบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ
อืมนี่แหละ คุณเจ้า แถวเนื้อกันไปเด้อเสือ
เนื้อเสือ
เดี๋ยวผมห่อให้เขาเดี๋ยวจะพอครับ
นี่นี่คือเสือ
นี่เนี่ย
เฮ้ยจะไม่เคยกินเสือที
ว่า
มา
ที่น้ำมันเหนียวครับ
เออโอเค
จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กาอิ่มแล้วนะจ้าถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพพอกันไหนขอโทษขออภัยนำด้วยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ